รอสักครู่นะครับผม แล้วก็ ใส่รหัสผ่านนะครับใส่รหัสผ่าน ของตัวเองนะครับ ก็จะปรากฏหน้าแอปขึ้นมานะครับ อันนี้กดปิดไปก่อนนะครับกดปิดไปก่อน นะครับหลังจากนั้นไปที่ บริการนะครับ จะเห็น มุมขวามือ นะครับ ขวามือบนสุดเลยนะครับตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ขวามือบนสุดนะครับ เดี๋ยวเอาแปลงมาระบายให้ดูนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน นะครับผม นี่นะครับจุดนี้เลยนะครับ กดไปที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ กดเข้าไปเลยครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้น กดติ๊กนะครับผม ติ๊กยอมรับนะครับ ติ๊กยอมรับ นะครับ มาถึงหน้านี้นะครับผม สำหรับท่านใดที่ ฝัน <laughs> นะครับใช้คำว่าฝันดีกว่าหรือว่าชอบเลขอะไร ที่มีในใจนะครับ ที่มีในใจ กดเข้าไปตรงที่ค้นหาตัวเลขนะครับ กดเข้าไปตรงที่ค้นหาตัวเลขนะครับ ก็คือตรงนี้ นี่นะครับจะมีหัวข้อให้ค้นหาตัวเลขนะครับ ค้นหาตัวเลข ใส่ตัวเลขที่ตัวเองชื่นชอบเข้าไปได้เลยครับ วันนี้ผมจะทำการซื้อ เป็นระบบจริงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะซื้อ ขั้นตอนจริงเลยนะครับ กดลงไปแล้วจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ กดค้นหาตัวเลขนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขไหนที่ยังไม่มีใครซื้อก็จะเด้งมาให้เรานะครับ กดเข้าไปเลย search ไปก่อน มาแล้วนะครับ ไม่มีตัวเลข ที่เราค้นหานะครับแต่จะมีตัวเลขเป็นตัวเลขแนะนำนะครับถ้าเกิดว่า ไม่ชอบ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ค้นหาใหม่นี่นะครับรอบนี้มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นทำไงต่อนะครับ กดเลือก ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้น <laughs> นะครับเลือกไปเลยนะครับ กดตรวจฉลาก แล้วจะมี การชำระเงินนะครับภายในระยะเวลาที่ กำหนดนะครับผม อันนี้ยอดทั้งหมด1ใบนะครับ80 บาท นะครับดูตรงนี้นะครับยอดชำระทั้งหมดด้านล่างนะครับทั้งสิ้นนะครับ80 บาท กดชำระเลยครับ อันนี้จะตัดด้วยบัตรที่เราผูกไว้กับ แอปเป๋าตังนะครับเราสามารถเติมเงินใน G-Wallet ได้นะครับเติมเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นกดชำระเงินด้านล่างนะครับ กดชำระเงินแล้วใส่ password ตัวเองนะครับ ที่ นี่มาแล้วนะครับ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับอันนี้คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับการ ซื้อฉลากในราคา80 บาทนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ